เอาละครับกราสีผมมาพบกันแล้วผมกับวิจัยระบบขัดลอกพสวรรค์นะครับผมวันนี้เป็นตอนที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ถึงตอนที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานที่ดีกว่าครับ หากผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงต้องการเลือกเส้นทางแต่มันนั้นยากไปอย่างมากสำหรับบรรพบุรุษต้นกำเนิดที่จะทำการปลุกพลังครั้งแรกให้สำเร็จแต่อย่างไรก็ตามผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงหลายตนก็ได้ทำการวิจัยและทำการค้นคว้าหาสูตรลับบางชนิดที่สามารถเพิ่มอัตราความสำเร็จในการปลุกพลังขึ้นมาได้แต่สูตรลับเหล่านี้มันก็ยังมีข้อบกพร่องบางประการหรือผลข้างเคียงที่ตามมาดังนั้นจึงไม่มีใครกล้าใช้สูตรยาเหล่านี้อย่างหุนหันพลันแล่นแต่ถ้าหากเป็นผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงที่ความแข็งแกร่งไม่ได้รับการยอมรับมาเป็นเวลานานและไม่ถ้วนพวกเขาอาจจะทำการเพิกเฉยและใช้สูตรยาลับเหล่านี้อย่างแน่นอนมีผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงประมาณสองร้อยตนอยู่ในที่แห่งนี้และอาจจะมีผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ต้องการสูตรยาลับเหล่านี้จริงๆแต่ในไม่ช้าผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงผู้นี้ก็ได้พบพันธมิตรทางการค้าและได้ทำการพูดคุยถึงเรื่องการแลกเปลี่ยนเย่เทียนไม่ได้สนใจสูตรยาลับประเภทนี้เพราะท้ายที่สุดแล้วเขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกเส้นทางใดและเขายังคงห่างไกลจากขั้นตอนนี้ไปอย่างมากในการประชุมการแลกเปลี่ยนครั้งนี้มันไม่ได้มีผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงจำนวนมากนักที่ทำการแลกเปลี่ยนที่แท้จริงแต่ผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงจำนวนมากที่เดินทางเข้ามาต่างก็เพื่อทำการพูดคุยกับผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงคนอื่นเท่านั้นทุกท่านข้าต้องการค้นหาผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงสักสองสามคนเพื่อร่วมมือกับข้าในการสังหารสิ่งมีชีวิตแห่งการกลับชาติมาเกิดใครนั้นสนใจบ้างผู้ที่กล่าวขึ้นมาก็คือเจ้าแห่งดีซีเขาเป็นผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงเจ้าแห่งดีซีเป็นผู้ปกครองที่ทรงอำนาจไปอย่างมากเขาได้เลือกเส้นทางแรกเพื่อทำการปลุกพลังต้นกำเนิดในสวรรค์และทำสำเร็จไปถึงสองครั้งเมื่อเห็นว่าเจ้าแห่งดีซีกำลังมองหาความร่วมมือผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงคนอื่นก็ได้เดินทางเข้ามา ในขณะนี้ผู้ปกครองคนหนึ่งได้กล่าวขึ้นมาว่าเจ้าแห่งดีซือแม้ว่าเจ้าจะไม่สามารถสังหารคู่ต่อสู้ด้วยพลังต่อสู้ของเจ้าตาแต่สิ่งมีชีวิตแห่งการกำจัดมาเกิดมันแข็งแกร่งมากถึงขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเลยเจ้าแห่งรีซือได้ทำการปิดซ่อนมันและได้ทำการเปิดเผยขึ้นมาตามตรงว่าสิ่งมีชีวิตแห่งการกำจัดมาเกิดตนนั้นมีความแข็งแกร่งยิ่งกว่าข้าข้าต้องการผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงอีกสักสองสามคนที่มีความแข็งแกร่งใกล้เคียงกับข้าพวกเราจะทำการร่วมมือกันและสังหารมันซึ่งเขาจะนำสุดารับชิงดีออกมาให้แก่พวกเจ้าคนละครัวสุดารับชิงดีอย่างนั้นเลยทันทีที่ว่าเขาได้ยินเรื่องราวของรางวัลผู้ปกครองคนอื่นก็ได้ทำการขึ้นไปเพราะอย่างไรก็ตามสุดารับชิงดีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมันสามารถช่วยให้ผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงทำการปลุกพลังร่างกายบรรพบุรุษในสวรรค์ได้สำเร็จและอัตราความสำเร็จของมันนั้นก็สูงมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีผลลัพธ์บางอย่างในการปลุกพลังของร่างกายครั้งที่สองอีกด้วยยาสูตรลับนี้ได้ถูกวิจัยขึ้นมาโดยเจ้าแห่งรีซือเองและข้อบกพร่องก็ไม่ได้ใหญ่โตมากนักผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงจำนวนมากต่างก็กระตือรือร้นที่อยากจะได้สุดารับดังกล่าวแต่เจ้าแห่งดีซือไม่เต็มใจที่จะขายพวกมันและยิ่งไปกว่านั้นเจ้าแห่งดีซือไม่ได้มียารับดังกล่าวมากไปนักแต่ในคราวนี้เจ้าแห่งดีซือก็เต็มใจที่จะหยิบเม็ดยารับชิงลิงออกมาโดยตรงดังนั้นผู้ปกครองคนอื่นจึงทำการเคลื่อนไหวให้ทันทีในไม่ช้าผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงก็ได้ทำการร่วมมือกับเจ้าแห่งดินซือเย่เทียนไม่ได้มีส่วนร่วมในการร่วมมือดังกล่าวเนื่องจากความแข็งแกร่งของเขานั้นมันยังไม่เพียงพอเขาไม่มีคุณสมบัติจะเข้าร่วมอย่างแน่นอนและเจ้าแห่งดินซือก็คงจะไม่ต้องการตัวเขาเมื่อเวลาผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งการประชุมแลกเปลี่ยนครั้งนี้ก็ได้สิ้นสุดลงเย่เทียนได้รับอะไรมามากมายจากการประชุมแลกเปลี่ยนครั้งนี้เขาได้ทำการแลกเปลี่ยนทรัพยากรหลายอย่างซึ่งทั้งหมดมันได้ใช้ทรัพยากรที่เขาค้นพบภายในซากปรักหักพังแห่งการกำจัดมาเกิดเพื่อทำการแลกเปลี่ยนกับผู้ปกครองคนอื่นนอกจากนี้เขายังได้เรียนรู้สถานการณ์ความลับต่างๆอีกมากมายและความรู้ของเขาก็ได้เพิ่มขึ้นหลังจากการประชุมการแลกเปลี่ยนเย่เทียนก็เดินทางไปหา เจ้าแห่งหยางซูพร้อมที่จะพูดคุยกับเจ้าแห่งหยางซูอีกครั้ง เจ้าแห่งหยางซูท่านรู้ไหมว่าสิ่งลึกลับที่อยู่ในหมอกแห่งความมืดมันคืออะไรกัน เย่เทียนได้ทำการกล่าวถามตรงๆ เขาอยากรู้เรื่องนี้ไปอย่างมากและเขาเองก็รู้ว่าผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงอย่างเจ้าแห่งหยางซูจะต้องรู้เรื่องนี้อย่างแน่นอน ในเวลานี้เจ้าแห่งหยางซูได้กล่าวขึ้นมาว่าเจ้าแห่งจิตตกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในหมอกแห่งความมืดมันคือสิ่งมีชีวิตแห่งการกระจัดมาเกิดเต่าโบราณแห่งหมอกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวไปอย่างยิ่งโดยปกติแต่มันจะทำการดับตายตราบใดที่เจ้าไม่ทำการยั่วยุมันมันก็จะไม่เป็นปัญหาใจแต่ถ้าหากเจ้าทำให้มันโกรธเจ้าจะถูกสังหารอย่างแน่นอนเจ้าแห่งหยางซูได้กล่าวขึ้นมาเจ้าแห่งหยางซูพลังของเต่าโบราณแห่งหมอกมันคืออะไรกันเตอเย่เทียนได้ทำการกล่าวถามอีกครั้งเจ้าแห่งหยางซูได้กล่าวขึ้นมาว่าความแข็งแกร่งของเต่าโบราณแห่งหมอกมันอยากที่จะบอกได้เต่าโบราณแห่งหมอกแต่ละตัวนั้นมีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันภายในปัจจุบันมีการค้นพบเต่าโบราณแห่งหมอกทั้งหมดสามตัวในทรัพย์ราพังแห่งการกลับมาเกิดโดยตัวที่อ่อนแอที่สุดนั้นคือเต่าโบราณแห่งหมอกที่เทียบด้วยกับผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงที่ทำการเพื่อพลังร่างกายความผลิตในสวรรค์สำเร็จไปแล้วเจ็ดครั้งผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงที่ทำการเพื่อพลังร่างกายความผลิตในสวรรค์สำเร็จไปแล้วเจ็ดครั้งอย่างนั้นเลยและนี่ยังเป็นตัวตนที่แอที่สุดเย่เทียนไม่ค่อยรู้ว่าผู้ปกครองที่ทำการเพื่อพลังร่างกายความผลิตในสวรรค์ได้ครบเจ็ดครั้งนั้นมันทรงพลังเพียงใดเพราะเขาไม่เคยเห็นมามาก่อนมีผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงเช่นนี้ดูในดินแดนแห่งความพิรันของพวกเราเป็นไปเย่เทียนได้ทำการสอบถามมันมีอยู่เจ้าแห่งหยางซูทำการพญานาคตอบรับแต่มันมีน้อยไปอย่างมากและข้าเองก็ยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำในดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์แท้จริงแต่มันยังมีผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงบางคนที่เก่าแก่ไปอย่างมากความแข็งแกร่งที่แท้จริงของผู้ปกครองเรานี้ต่างก็ได้ไปถึงระดับที่จำกัดแล้วมันไม่มีทางที่จะปรับปรุงต่อไปได้และพวกเขาก็ได้สูญเสียความหวังดังนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะทำการปิดผนึกตัวเองหรือทำการดับตายรอคอยเวลาที่ยาวนานไม่ทั่วพวกเขาจะตื่นมาก็ต่อเมื่อมีคนรุ่นใหม่ค้นคว้าเส้นทางใหม่ขึ้นมาได้ยกตัวอย่างเช่นมันมีคนคนหนึ่งภายในกองกำลังนรกพิศวรรค์ที่ไปถึงขอบเขตการกู้พลังร่างกายความรุนในสวรรค์ในขอบเขตเจ็ดครั้งแต่ข้าก็ไม่เคยเห็นเขามาก่อนข้าเข้าใจแล้ว เย่เทียนพยักหน้าตอบรับความลึกลับของดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์นั้นมันลึกลับไปอย่างมากและมันไม่ง่ายเลยที่เขาจะทำการค้นหาบางทีอาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนตัวอยู่ในภูมิภาคตะวันออกของดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์แต่กลับไม่มีใครสามารถค้นพบได้เมื่อได้ทำการพูดคุยกับเจ้าแห่งหยางชูเย่เทียนจะรู้ว่าไม่เพียงแต่ซากปรักหักพังแห่งการกำชาติมาเกิดเท่านั้นแต่ดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ก็มีสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวอยู่เช่นกันแต่พวกมันไม่ได้มีสติปัญญาพวกมันมีเพียงพละกำลังแต่พวกเขาก็มีโอกาสที่จะทำการยั่วยุพวกมันเช่นกันแต่แน่นอนว่าสิ่งมีชีวิตประเภทนี้โดยปกติแล้วพวกมันจะไม่ก่อปัญหาแม้ว่าพวกมันจะออกมาจากดินแดนสมบัติบางจากแต่พวกมันก็จะไม่เลือกออกมาเมื่อพวกมันถูกสังหารลงจริงๆในดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์มันก็จะมีการระบงจูตั้งแต่สมัยโบราณตื่นขึ้นมาเพื่อทำการสังหารสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเหล่านี้จากนั้นก็จะทำการรับรายอีกครั้งดังนั้นดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์จึงมีความมั่นคงจนถึงปัจจุบันและไม่ได้มีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นหลังจากที่แยกตัวกับเจ้าแห่งหยางชูเย่เทียนก็ได้เดินทางกลับไปยังเกาะเขี้ยวสายลมและเริ่มทำการฝึกฝนแบบสันโดษเป็นเวลานานและในวันนี้กฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสว่างของเย่เทียนก็ได้ทะลุขอบเขต เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยการยกระดับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์มันก็ได้ทำให้ต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาได้รับการยกระดับขึ้นมาเป็นอย่างมากเช่นกันและความแข็งแกร่งของเขาก็ได้รับการยกระดับขึ้นมาเป็นอย่างมากแต่ขอบเขต เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์นั้นมันไม่ได้สูงมากนักบางทีผู้ปกครองบางคนในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงก่อนที่จะทำการยกระดับพาไปอย่างขอบเขตผู้ปกครองกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ของพวกเขาต่างก็ไปถึงระดับสูงสุดของกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์แต่เช่นเดียวกับผู้ปกครองที่ทำการปลุกพลังหรือทำลายขอบเขตต้นกำเนิดในสวรรค์พวกเขาทั้งหมดต่างก็ทำการยกระดับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ให้ไปถึงขอบเขต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นระดับภายในปัจจุบันของเย่เทียนมันจึงยังไม่เพียงพอเขาจะต้องทำการยกระดับความแข็งแกร่งของเขาต่อไปแต่โชคดีที่เขาได้รับทรัพยากรอย่างเพียงพอในครั้งล่าสุดแม้ว่าระดับของทรัพยากรเหล่านี้จะไม่ได้ดีมากก็ตามแต่ถ้าหากเขาค่อยๆทำการฝึกฝนและยกระดับอย่างช้าๆเขาก็สามารถยกระดับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาได้ และในตอนนี้เขาได้ทำการยกระดับมาอย่างขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตโลกกำเนิดขั้นสูงแต่เขาสามารถเดินทางไปจากซากปรักหักพังแห่งการกลับชาติมาเกิดเพื่อทำการค้นหาทรัพยากรได้ตลอดเวลาและยังสามารถยกระดับโลกกำเนิดกฎเกณฑ์ในสวรรค์ให้ไปถึงระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างแน่นอนนาซากปรักหักพังแห่งการกลับชาติมาเกิดร่างกายคารอกของเย่เทียนอยู่ในที่แห่งนี้เพื่อทำการค้นหาทรัพยากรเพิ่มเติมแต่อย่างไรก็ตามทรัพยากรที่เป็นประโยชน์ต่อเขานั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะค้นพบและดินแดนสมบัติมากมายต่างก็ถูกครอบครองโดยกองกำลังผู้ปกครองและพวกเขาได้สร้างรูปแบบไพ่กลและทำการประกาศว่าเป็นดินแดนของพวกเขาถ้าหากมีผู้ใดบังคับเดินทางเข้าไปมันจะทำให้กองกำลังนั้นขุ่นเคืองอย่างแน่นอนและไม่ได้มีดินแดนสมบัติที่ไม่ถูกยึดครองดังนั้นทรัพยากรจึงหายากไปอย่างมากและไม่ค่อยมีอะไรที่ดีเลยแต่ถ้าหากคุณค่อยๆทำการค้นหาไปเรื่อยๆโดยใช้เวลาที่ยาวนานคุณก็ยังสามารถค้นพบทรัพยากรบางอย่างได้และในวันนี้เย่เทียนก็ได้เรียนรู้จากผู้ปกครองในขอบเขตโลกกำเนิดขั้นสูงคนอื่นเกี่ยวกับดินแดนสมบัติในซากปรักหักพังแห่งการกลับชาติมาเกิดมันมีสมบัติดีๆมากมายอยู่ภายในนั้นแต่ดินแดนสมบัติของซากปรักหักพังแห่งการกลับชาติมาเกิดแห่งนี้มันอันตรายไปอย่างมากแม้แต่ผู้ปกครองในขอบเขตโลกกำเนิดขั้นสูงทั่วไปก็ยังไม่กล้าจะเข้าไปหลังจากที่เทียนได้เรียนรู้เรื่องนี้เขาก็ได้เดินทางไปในทันทีดินแดนอาณาเขตแห่งน้ำเตยนี่คือชื่อของดินแดนสมบัติล้ำค่าในซากปรักหักพังแห่งการกลับชาติมาเกิดเขารู้สึกได้ถึงการบิดเบือนของมิติในเวลาที่น่าสะพรึงกลัวไปอย่างยิ่งและมันจะได้สร้างความบิดเบือนที่น่าสะพรึงกลัวต่อขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตโลกกำเนิดขั้นสูงอีกด้วยและอันตรายของดินแดนอาณาจักรแห่งนี้มันก็คือการมีอยู่ของเผ่าพันธุ์ประเภทหนึ่งซึ่งมีขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตโลกกำเนิดขั้นสูงแมงป่องอาณาจักรแมงป่องอาณาจักรเหล่านี้มักจะปรากฏตัวขึ้นมาอย่างกระทันหันและแมงป่องอาณาจักรตนนี้ก็มีขอบเขตที่เทียบได้กับการปลุกพลังร่างกายบรรพบุรุษในสวรรค์ ห้าถึงหก ครั้งและประเด็นสำคัญก็คือแม้พวกเขาจะทำการสังหารมันไปแล้วก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปอย่างยาวนานแมงป่องอาณาจักรลมปราณก็จะถือกำเนิดขึ้นมาแทนเมื่อนานมาแต่มันได้มีกลุ่มผู้ปกครองในขอบเขตโลกกำเนิดขั้นสูงได้บุกเข้ามาภายในที่แห่งนี้พวกเขาได้จ่ายด้วยราคามหาศาลสำหรับการสังหารแมงป่องอาณาจักรที่มีการปลุกพลังไปแล้วหกครั้งแต่ผลลัพธ์ก็คือหลังจากที่ผ่านไปหลายปี แมงป่องอาณาจักรเหล่านี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งดังนั้นในเวลาต่อมาจึงไม่มีผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงที่รวมพลังการจัดการกับแมงป่องอาณาจักรอีกแต่อย่างไรก็ตามมันมีทรัพยากรมากมายอยู่ในดินแดนอาณาจักรแห่งนี้ยกเว้นทรัพยากรที่ได้ถูกกดดันในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาทรัพยากรจำนวนมากได้ถือกำเนิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติซึ่งทำให้จำนวนของสมบัติในดินแดนสมบัติแห่งนี้มีอยู่เป็นจำนวนมากและมันจะสามารถปรับปรุงกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ได้อีกด้วยถ้าหากโชคดีการเพิ่มกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ให้เป็นถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ใช่ปัญหาเย่เทียนได้เดินทางเข้าสู่ดินแดนอาณาจักรแห่งนี้และความรู้สึกกดดันก็ได้เกิดขึ้นและใจเจนของเขาก็รู้สึกสับสนเล็กน้อยมันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการผสมดุลทั้งหมดความรู้สึกที่บิดเบือนนี้มันน่ากลัวจริงๆแม้ว่าการรับรู้จะถูกปิดลงแต่ความรู้สึกบิดเบือนนี้มันยังคงถ่ายทอดไปยังส่วนลึกของจิตใจอยู่ถ้าหากเป็นขอบเขตต้นกำเนิดที่อ่อนแอข้าเกรงว่าพวกเขาคงจะไม่สามารถเดินทางมาในที่แห่งนี้ได้เราพวกเขาจะกลายเป็นบ้าในทันทีเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมา เขาต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเพื่อทำการควบคุมร่างกายและปรับปรุงการรับรู้ของเขาอีกครั้งเพื่อที่เขาจะสามารถใช้ความแข็งแกร่งของเขาในที่แห่งนี้ได้ในเวลาต่อมาเขาก็เริ่มทำการค้นหาทรัพยากรอันล้ำค่าแต่ไม่นานเย่เทียนก็ได้พบกับแมงป่องอาณาจักรแมงป่องอาณาจักรมีความเร็วที่สูงไปอย่างมากและมันมีสีตัวที่กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมดังนั้นมันจึงแทบจะมองไม่เห็นและยากที่จะรับรู้แต่อะไรก็ตามสำหรับเย่เทียนการมองเห็นไม่เห็นนั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาตุ้มหลังจากที่แมงป่องอาณาจักรค้นพบเย่เทียนมันก็เห็นว่าเย่เทียนเป็นผู้บุกรุกและโจมตีเย่เทียนโดยตรงตุ้งตุ้งตุ้งเวลาที่มิติโดยรอบเริ่มถูกขอบแดงกลายเป็นคุกขนาดใหญ่และมีคุกมากมายทับซ้อนกันนี่คือวิธีการโจมตีของแมงป่องอาณาจักรสลายไปซะเย่เทียนได้ถือหอกที่เป็นสมบัติในสวรรค์ขั้นสูงทำการไปใช้งานร่างกายสวรรค์แห่งการขับชาติมาเกิดและได้ใช้ทักษะการปราบปรามในสวรรค์เขาได้ทำการโจมตีไปยังมิติเทวดาเบื้องหน้าของเขาด้วยการโจมตีในครั้งที่โจมตีเข้าใส่แมงป่องอาณาจักรตัวนี้ให้ทันทีความแข็งแกร่งของแมงป่องอาณาจักรตัวนี้ไม่ได้แข็งแกร่งมากนักมันนั้นอ่อนแอกว่าเย่เทียแต่ไม่นานแมงป่องอาณาจักรก็ได้ขอร้องความช่วยเหลือในขณะนี้มันก็ได้มีแมงป่องอาณาจักรเดินทางเข้ามาปิดล้อมเย่เทียและโดยไม่คาดฝันตุ้มมันก็มีแมงป่องอาณาจักรที่น่าสะพรึงกลัวปรากฏตัวขึ้นแมงป่องอาณาจักรตัวนี้แข็งแกร่งมากกว่าตัวอื่นนับสิบเท่าและในชั่วพริบตา เย่เทียนก็ได้ถูกต่อตัวด้วยลำแสงที่ไปออกมาจากคู่ต่อสู้แม้ว่าเขาจะยังไม่ตกตายแต่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสในช่วงเวลาสั้นๆเย่เทียนก็ได้ถูกสังหารลงดินแดนอาณาจักรแห่งนี้อันตรายมากจริงๆแมงป่องอาณาจักรเรานั้นต่างก็ทำการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการที่จะถูกพวกมันทำการปิดล้อมนั้นเป็นเรื่องง่ายไปอย่างมากแม้แต่ผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงที่ปลุกพลังมาแล้วมากกว่าสามครั้งก็คงจะไม่สามารถทนทานต่อการปิดล้อมดังกล่าวได้เย่เทียนรู้ว่าถ้าหากเขาใช้ร่างกายรักแท้จริงของเขาเดินทางเข้าสู่ดินแดนสมบัติแห่งนั้นมันคงต้องใช้เวลานานไปอย่างมากในการค้นหาสมบัติที่ดีดังนั้นเย่เทียนจึงได้ตัดสินใจที่จะทำการขับต่อแมงป่องอาณาจักรที่อ่อนแอที่สุดเขาจะใช้ร่างกายขับต่อแมงป่องอาณาจักรนี้เข้าสู่ดินแดนอาณาจักรเพื่อทำการค้นหาสมบัติและทรัพยากรซึ่งมันไม่น่าจะเจอกับปัญหาอะไรในเวลาต่อมาเขาก็เริ่มทำการควบแน่นและในไม่ช้าร่างกายของแมงป่องอาณาจักรก็ได้ถูกกำเนิดขึ้นมาสำเร็จจากนั้นเขาได้ใช้ร่างกายขับต่อแมงป่องอาณาจักรตนนี้เข้าสู่ดินแดนอาณาจักรในคราวนี้เย่เทียนไม่ได้ถูกปิดล้อมอีกต่อไปเขาเริ่มทำการค้นหาทรัพยากรชาชามันเป็นเวลานานแต่นับตั้งแต่มีผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงเข้ามาในที่แห่งนี้เพื่อทำการค้นหาทรัพยากรและไม่ได้มีใครเดินทางเข้ามาอีกเลยดังนั้นมันจึงคงมีทรัพยากรมากมายอยู่ในที่แห่งนี้ในไม่ช้าเย่เทียนก็ได้พบอะไรบางอย่างที่ดีดอกไม้มังกรโลหิตแห่งการกลับชาติมาเกิดนี่เป็นสิ่งที่ดีมันจะช่วยให้เราทำการศึกษากฎเกณฑ์ต้นกำเนิดแห่งสวรรค์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตามันมีจำนวนนับสิบชิ้นที่เติบโตอยู่ในที่แห่งนี้และทั้งหมดจะเป็นของเราเย่เทียนได้ทำการเก็บเกี่ยวดอกไม้มังกรโลหิตแห่งการกลับชาติมาเกิดเหล่านี้ออกไปภายในปีต่อมาเขาก็ได้นำทรัพยากรต่างๆออกมามากมายทรัพยากรบางส่วนที่ถูกแมงป่องอาณาจักรทำการครอบครองนั้นเขาไม่สามารถนำทรัพยากรเหล่านั้นออกมาได้แต่เขาได้นำทรัพยากรที่สามารถเอามาได้ให้ออกมามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยวิธีนี้เย่เทียนจึงครอบครองทรัพยากรมากขึ้นเรื่อยๆและด้วยความช่วยเหลือของทรัพยากรเหล่านี้กฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสภาของเขาและต้นกำเนิดในสภาของเขาจึงได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอีกครั้งหลังจากที่เวลาผ่านไปหนึ่งล้านสามแสนจุโบตาในเวลานี้เย่เทียนก็ได้เดินทางออกจากดินแดนอาณาจักรแล้วในที่สุดเขาก็จะเริ่มใช้งานทรัพยากรทั้งหมดที่เขาค้นพบและด้วยความช่วยเหลือของทรัพยากรจำนวนมากมายมหาศาลตรงนี้กฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสภาคนเย่เทียนก็ได้ทำการยกระดับอีกครั้งตุ้ม กฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาได้บรรลุขอบเขต เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาก็ได้พุ่งสูงขึ้นอีกครั้งดีไปอย่างป่าถ้าหากรากฐานคณะพวกของเราได้รับการยกระดับขึ้นมาอีกครั้งมันก็ถือว่าเราทำการระดับได้สำเร็จและเราจะต้องเผชิญกับการเลือกเส้นทางเย่เทียนได้คิดภายในใจในเวลาต่อมาเขาก็ยังคงฝึกฝนอย่างหนักและความแข็งแกร่งของเขาก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นและก่อนที่จะรู้ตัวเวลามากกว่าสามล้านทุกโบราณก็ได้ผ่านไปนี่เป็นช่วงเวลาที่นานเป็นอย่างมากสำหรับเย่เทียนและด้วยความช่วยเหลือของทรัพยากรที่เพียงพอกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ของเย่เทียนก็ได้ถูกทำลายลงอีกครั้งในขณะนี้กฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ของเย่เทียนได้บรรลุขอบเขตที่สมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่และต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาก็ได้ไปถึงระดับขีดจำกัดเช่นกันและร่างกายและเนื้อหนังก็ได้ไปถึงขีดจำกัดด้วยความช่วยเหลือของทรัพยากรมากมายในขณะนี้เขาได้ไปถึงขอบเขตขีดจำกัดแต่และต้องเผชิญหน้ากับการเลือกเส้นทางเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อพรุ่งนี้นะครับว่าเหตุการณ์ขั้นต่อไปนั้นเป็นอะไรกันนั้นนะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันของครับ